สวัสดีครับสาระพันคลิปมาต่อวงจรไฟแสงสว่างอีกสักรุ่น เหลืออีกไม่กี่รุ่นนะครับที่มีเอกสาร นี่มันนานมาแล้วนะครับคาวาซากินีออน2จังหวะนะครับอายุอานามก็นานมาแล้วแต่เผื่อ ยังมีรถนะครับยังมีรถอยู่ ตะเข็บชายแดนไม่แน่ใจ2จังหวะนะครับ คาวาซากินีออนนะครับ ก็ วงจรไฟแสงสว่างก็ ลักษณะเรียนรู้แตกฉานคุ้นเคยนะครับก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวแถมวงจรไฟ 2 ที ไฟเตือน 2 ที ไฟเตือนออโต้ลูปนะครับ เคยสงสัยไหมครับรถสมัยก่อนเปิดกุญแจแล้วมันไฟเตือนสีแดงๆติดด้วยกับเกียร์ว่างนะครับ นั่นคือไฟเตือนออโต้ลูปไฟเตือน 2 ที เมื่อเปลี่ยนเป็นเกียร์ 1ไฟเตือน 2 ทีก็จะหายหากมีน้ำมัน 2 ทีอยู่ในถัง เพียงพอที่ลูกลอยไม่ตกนะครับ เดี๋ยวดูวงจรแสงสว่างก่อนหลายๆวงจรคล้ายๆกันครับรุ่นนี้ก็ ออกแบบทันสมัยขนาดรถมันอายุมากแล้วนะครับ ไม่ทราบว่ายังมีพอมีไหมในเมืองไทย นะครับ วงจรเป็นอย่างนี้ มีแผ่นชาร์จด้วยนะครับวัดค่าแผ่นชาร์จให้ดูนะครับ แผ่นชาร์จข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับเอาวงจรก่อน นี่นะครับ ล้อแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับแมกนีโตเขาเรียกแมกนีโตล้อแม่เหล็กแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดนะครับ ก็จะมีคอยสตาร์ทด้วยนะครับเป็น AC CDI นะครับแต่ว่าไม่โชว์ ขดนี้ก็ไปอยู่ที่แจ็คก็หายไปนะครับ ขดนี้คือขดไฟชาร์จกับขดแสงสว่างนะครับ สายสีสายขึ้นมายังเป็นสีชมพูนะครับคาวา สีชมพู คือไฟชาร์จนะครับสีเหลืองนะครับอีกเส้นหนึ่งสีเหลืองคือแสงสว่างนะครับ ดูไฟชาร์จก่อนนะครับ ไฟชาร์จวิ่งขึ้นมาจากเครื่องยนต์ผ่านแจ็คก็เป็นสีชมพูนะครับ คาวาผ่านแจ็คชอบเปลี่ยนสีก็เลยพูดแบบผ่านแจ็ค ยังคงรักษาสีชมพู ไปไม่แวะไหนนะครับไปที่แผ่นชาร์จนะครับ เข้าไปที่แผ่นชาร์จ ธรรมชาติไฟที่ผลิตขึ้นมาใหม่ๆเป็นไฟกระแสสลับนะครับ AC โวลต์นะครับ มากน้อยแล้วแต่รอบเครื่องนะครับขึ้นมามากมาน้อยไม่ต้องถามว่าไฟออกมากี่โวลต์นะครับตอบไม่ได้นะครับเพราะแล้วแต่รอบเครื่อง แล้วก็เลยมีอุปกรณ์ ตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ regulator rectifier นะครับ regulator ก็คือแปลงไฟจาก AC เป็น DC จากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนั่นเองนะครับ rectifier ก็คือ ควบคุมไฟนะครับ สีชมพูขึ้นมาปุ๊บเข้าไปในแผ่นชาร์จออกไปชาร์จแบตสีขาวนะครับนี่นะครับสีขาววิ่งไปที่ แบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ก่อนนะครับ ผ่านฟิวส์15 แอมป์ประมาณนั้นนะครับ ก็จะต่อลงขั้วบวกของแบตเตอรี่ขั้วลบลง ground ดำเหลืองนะครับคาวา เห็นไหมครับนี่ ground มันก็จะวิ่งหากันนะครับ โครงรถนะครับ อันนี้คือไฟชาร์จจบไปนะครับก็มีสี ที่น่าจดจำก็สีชมพูนะครับรุ่นนี้ กับสีขาวนะครับไฟชาร์จต่อไปแสงสว่างนะครับ ก็จากขดลวดเดียวกันนะครับ ขดลวดเขา คำนวณแล้วนะครับขนาดของเส้นลวดขนาดรอบจำนวนรอบนะครับก็แบ่งครึ่งครึ่งหรือไม่ครึ่งก็ ให้ไฟชาร์จเยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ อันนั้นไม่ใช่ที่จะไปน่าซีเรียสอะไรนะครับเขาทำดีไซน์ออกมาดีแล้วนะครับ ออกมาสีสายไฟที่ออกมาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลือง ขึ้นมาปุ๊บมี3แยกนะครับ แยกแรกก็จะตรงไปที่แผ่นชาร์จตรงแยกนี้มันไม่มีให้เราเห็นนะครับมันเอาเทปพันไว้นะครับเป็น สายไฟชุดนะครับ ก็ไม่ใช่ไฟบ้านนะครับมันก็จะไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนนะครับแต่ถ้าเรียนรู้นะครับดูคลิปแล้วก็เจาะจงรุ่นนะครับก็จะได้สีสายนะครับ สีเหลืองเหมือน Honda เลยนะครับ แยกนี้ก็จะมาที่แผ่นชาร์จนะครับ มาเพื่อดักนะครับมาเพื่อดักมา rectifier นะครับมา rectifier ถ้ารอบเครื่องสูงๆไฟเยอะก็จะวิ่งลง ground ที่แผ่นชาร์จนะครับ แทนที่จะปล่อยไปนะครับ ไฟอีกส่วนหนึ่งก็จะไปที่สวิตช์เปิดปิดไฟหน้านะครับสวิตช์แฮนด์ข้างขวานะครับแต่รถสมัยก่อนมีเปิดปิดไฟหน้าได้ด้วย ใครเปิดไฟวิ่งกลางวันเนี่ยผิดปกตินะครับโดนเพื่อนบ้าน เตือนบอกว่าพี่ลืมปิดไฟอะไรอย่างนี้นะครับสมัยก่อนนะครับ พอเปิดปุ๊บมันก็จะต่ออันนี้เขาไม่วาดให้ดูนะครับ สีสายก็ไม่บอกก็คงจะเป็นเหลืองเหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะต่อไปพ่วงต่อขนานไป ไฟหรี่ท้ายนะครับหลอดไฟท้ายมี2หลอดคู่กับไฟเบรกนะครับ ก็วาดเสริมให้นะครับไปไฟเรือนไม้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับต่อตรงนี้เลยไฟเรือนไม้เหมือนกันนะครับ แล้ว ข้ามจากสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าก็จะมาสวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายสวิตช์สูงต่ำนะครับ มันก็จะรวมทั้งแตรทั้งไฟเลี้ยวสวิตช์สูงต่ำอยู่ที่เดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับ แข็งแรงรถสมัยก่อนทำออกมาสวิตช์แข็งแรงนะครับ มีแดงเหลืองกับแดงดำนะครับ แดงเหลืองกับแดงดำเนี่ยก็คือ เส้นไหนไฟต่ำเส้นไหนไฟสูง น่าจะเป็นแดงดำไฟสูงพอโยกมาแดงดำปุ๊บก็ไปที่ไส้ไฟสูงลงกราวร่วมดำเหลืองเห็นไหมครับครบวงจรหลอดติด หากขั้วหลอดไม่มีปัญหานะครับ กราวไม่มีปัญหานะครับ หลอดไม่ขาดนะครับติด ก็จะต่อแยกอันนี้ไม่เขาก็ไม่เขียนมาก็ผมก็เพิ่มให้นะครับสัญญาณไฟสูง ต่อขนานแบบนี้เลยนะครับ หลอดเล็กๆต่อไปที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หลอดมันก็จะติดพร้อมกันนะว่าตอนนี้ให้รู้ว่าคุณเปิดไฟสูงอยู่นะแยงตาชาวบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอโยกไปไฟต่ำก็จะเป็นแดงเหลืองนะครับก็มีสีสายแค่นี้แดงเหลืองแดงดำ สูงต่ำนะครับ ง่ายนะครับ เหมือนกันเหมือนกับรถสมัยก่อนพวกโนวา นะครับเซล่าดรีม เบลยามาฮ่าเบลนะครับหรือรุ่นที่มันอายุใกล้เคียงกัน เมดนางพญาเมดร้อยอะไรพวกนี้นะครับ คงไม่หนีกันมากนะครับแผ่นชาร์จนะครับมาดูแผ่นชาร์จหน่อยหนึ่งนะครับ แผ่นชาร์จถ้าหงายขึ้นมาถ้าหากจะอยากจะวัดนะครับ หงายขึ้นมาแบบนี้นะครับเอาขั้วล็อกเป็นหลักแบบนี้นะครับ ใส่หมายเลขเข้าไป1 2 3 4 A A คืออะไร A คือ ground นะครับ ตัวถังเป็น ground อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าในตารางไม่มีบอกก็ตีตารางแบบนี้แล้วก็วัดนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4แนวตั้งแนวนอน มีก็จะมีตัวเลขนะครับ ใช้วัดความต้านทาน R คูณ 1K เห็นไหมครับ 1K ขั้วลบด้านนี้ขั้วบวกด้านนี้นะครับของมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์เข็มนะครับ ดิจิตอลมันละเอียดไปเอามิเตอร์เข็มวัดก็ได้นะครับ ก็จะมีค่า ขึ้นมาให้เราเห็น นะครับ ระหว่างขั้ว4กับขั้ว3นะครับ3กับ4ครึ่งสเกลนะครับไม่ละเอียดมากนักนะครับ ขั้ว2กับ1นะครับหรือ2สลับขั้วก็เหมือนกันนะครับ 200 ลบ infinity อะไรเนี่ยครับไม่เข้าใจนะครับ200 น่าจะเป็น 200K นะครับ นอกนั้น infinity เลข8นอนนี่ infinity นะครับ เผื่อได้วัดนะครับไม่รู้รถมีเปล่าอ้าวไปดูเสริมวงจร เตือน2ทีนะครับ นี่คือวงจรเตือน2ทีแตกฉานไปค่ายอื่นได้ด้วยนะครับเบล สังเกตว่าเปิดกุญแจแล้วถ้าแบตเตอรี่มีนะครับ รถอยู่ในเกียร์ว่างไฟ2ทีก็จะเช็คหลอดนะครับก็คือติดร่วมกับเกียร์ว่างนะครับ พอเข้าเกียร์แล้วก็จะหายไปนะครับถ้าหากว่า2ทีมี2ทีหมดมันก็จะแดงไปตลอดทุกเกียร์นะครับดูนะครับวงจรเขาต่อยังไงนะครับ แบตเตอรี่มีไฟ ปล่อยไฟมาผ่านฟิวส์นะครับขั้วบวกนะครับ ผ่านสวิตช์กุญแจรุ่นนี้เมนสีน้ำตาลนะครับ นีออนนะครับเมนสีน้ำตาลก็จะผ่านหลอด2หลอดนะครับหลอดเล็กเห็นไหมครับสีน้ำตาล หลอดแรกนะครับ หลอดไฟเตือน2ทีนะครับ เข้าน้ำตาลออกดำแดงเห็นไหมครับ ออกดำแดงก็วิ่งปื๊ดไปนี่นะครับไปเข้าลูกลอยในถัง2ทีนะครับ ผ่านแจ็คเป็นดำเหลืองนะครับ ก็จะมีทางเลือกให้ลงกราวหาที่ลงกราวนะครับหลอดจะได้ติดนะครับ ตอนนี้ถ้าลูกลอยน้ำมันเต็มมันก็จะไม่แตะกันนะครับก็ลงกราวตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้น้ำมัน2ทีมี ลูกลอยลอยอยู่ก็เลยไม่แตะนะครับ แต่ นี้นะครับ เส้นทางนี้มีไดโอดกั้นนะครับเพื่อให้วิ่งได้ทางเดียวนะครับเพื่อจะไปลงกราวร่วมกับ เกียร์ว่างนะครับออกเป็นเขียวอ่อนนะครับเขียวอ่อน นี่ครับสวิตช์ไฟเกียร์ว่างนะครับที่กระปุกเกียร์ลงกราวถ้ารถอยู่เกียร์ว่างนะครับก็ทำให้หลอดไฟเตือน2ทีติด นะครับพร้อมกันนั้นต่อขนานกับหลอดไฟเกียร์ว่างนะครับ ก็จะมีหลอดไฟเกียร์ว่างที่หน้าปัดคู่กันอยู่นะครับ ต่อลงมานี่ปึ๊บลงถ้ารถอยู่เกียร์ว่างก็ติดเลยหลอดนี้ติดเลย นะครับ ในขณะเดียวกันเราวิ่งมามีเส้นสามแยกนี้วิ่งมานี่เจอไดโอดไปไม่ได้ นะครับไม่มีผลนะครับเพราะว่าเส้นนี้ต่อให้ไฟ เตือน2ทีนะครับมีไดโอดกั้นนะครับไดโอดก็คือ เป็นสารกึ่งตัวนำให้ไฟวิ่งได้ทางเดียวตามสัญลักษณ์นี้นะครับลูกศรชี้แล้วมีประตูกั้นอย่างนี้นะครับ อ้าว ถ้า2ทีหมดนะครับถ้าเปลี่ยนเกียร์ไม่มีที่ลงกาวนะครับ ถ้า2ทีหมดไอ้ ลูกลอย2ทีก็จะมาแตะลงกราวนี้นะครับ ดูนะครับ หลอดไฟเกียร์ว่างเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บ มันลงกราวไม่ได้มันก็ไม่ติดมานี่ก็ผ่านไดโอดไม่ได้เพื่อจะมาลงกราวนี้ก็ไม่ได้ เพราะนั้น ติดเฉพาะเกียร์ว่างนะครับหลอดไฟเกียร์ว่าง แต่ หลอดไฟเตือน2ทีเปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับ แทนที่จะวิ่งมาลงเกียร์ว่างตามหลอดไฟเกียร์ว่างลงไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ไปแล้วเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับหรือเกียร์5ถ้าบางรุ่นค่ายอื่นอย่างเทน่าอะไรพวกนี้นะครับ คล้ายกันนะครับ ลงกาวที่เกียร์ว่างไม่ได้เหมือนกันแต่ มันลูกลอยมันจะแตะกาวตรงนี้นะครับนี่นะครับ ทำให้ลงกาวได้นะครับสีสายก็คาวารุ่นนี้ก็จะเป็นนี่ครับดำเหลืองมารอนะครับลงกาว เมื่อ2ทีไม่มีก็จะติดทุกเกียร์นะครับจนกว่าคุณจะเติม ถ้าคุณไม่เติมก็คือเครื่องพังนะครับ พังหมดแล้วครับก้านสูบลูกสูบแหวน รถ2จังหวะนะครับ ต้องโอเวอร์ฮอลเปลี่ยนก้านใหม่นะครับ เตือนแล้วไม่ฟังเตือนเขาก็จะทำเผื่อไว้นะครับเตือนไม่ใช่เตือนปุ๊บพังปั๊บนะครับเตือน หลายกิโลนะครับ30 40 โล50 โล50 กิโลเมตรนะครับ ถ้ายังไม่เติมก็ไม่มีตังก็ให้โอกาสนานพอสมควรนะครับ อันนี้คือถัง2ที auto lube นั่นเองนะครับ แตกฉานไปรุ่นอื่นด้วยนะครับเข้าใจนะครับ ลูกลอยเป็นยังไงลูกลอยเขาก็จะออกแบบมาแต่ละค่ายก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว นี่ครับไฟเตือน2ที ก็จะมีลูกลอยแบบนี้นะครับมีสายไฟแจ็ค2เส้นนะครับ แตะลงกาวเฉยๆไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับนีออนแล้วก็ได้ไฟเตือน2ทีด้วยซึ่งยังไม่เคยลงนะครับแล้วถ้าเจอก็จะลงอีกนะครับไฟเตือน2ที ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ14นาที43วินะครับ ขอบคุณที่ดูโฆษณาจนจบนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สาร1000คลิปก็จะมีวงจรไฟฟ้าไปสักระยะหนึ่งนะครับจนกว่าจะ มีภาคปฏิบัติเข้ามานะครับก็จะสอนหมดไส้หมดพุงทำมาหากินแบ่งปันนะครับ เราจะไม่หวง เก็บไว้คนเดียวเพราะว่ารถไฟฟ้ากำลังเข้ามาตีครองรถ เครื่องยนต์ นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ